เดอะมอลล์โคราช จับมือวงออเคสตร้า การันตีรางวัลระดับโลก บรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์ ในโอกาสวันพ่อแห่งชาติ เทิดไท้องค์ราชัน วันที่ 5 ธันวาคม 2565 เดอะมอลล์โคราช ร่วมกับประชาชนชาวโคราช ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ จัดงานโครงการเทิดไท้องค์ราชัน ทสถิตในดวงใจไทยทั่วหล้าคีตราชัน งานแสดงบรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์ โดยวงออเคสตรา ซึ่งการันตีรางวัลระดับโลก พร้อมประกวดร้องเพลงจากนักร้องในจังหวัดนครราชสีมา ไฮไลท์ในงานพบกับการแสดงดนตรีออเคสตรา ถ่ายทอดบทเพลงพระราชนิพนธ์ บรรเลงโดยวง NCDAY Symphony วงดุริยางค์เครื่องลมแห่งวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมา วงสุรนารีเกิร์ล Y Symphony ซึ่งการันตีรางวัลระดับโลก วงเยาวชนนครราชสีมา โคราชยูธ ชมการขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์อีกมากมาย จากกลุ่มนักร้องประสานเสียง และนักร้องกิตติมศักดิ์ โดยสมาคมมิตรนครราชสีมาสงเคราะห์หลินเซิง ร่วมกับวงออเคสตรา โดยได้รับเกียรติจากพลตรีวรเชษฐ์ ชวนะนรเศรษฐ์ รองแม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานในพิธี News24 สมชาย ยำเกรง ภาพข่าว อรุณ แก้วสามัคคี รายงาน